ความข้น H บวกเท่ากับ Ka คูณ Ca ส่วน Cs อ้าว Ka โจทย์ทำไมมาแล้วลูกเอ้ย ให้มาแล้วอันที่ผสมกันต้องเป็นคู่ กรดคู่เบสกัน ถ้าเป็น buffer กรดกรดก็เป็นคู่กรดเกลือก็เป็นคู่เบสถูกไหมลูกถ้าเป็น buffer เบส เบสอ่อนก็เป็นคู่เบสเกลือก็ต้องเป็นคู่อะไรคู่กรดก็มีหน้าที่คอยกำจัดอะไร
เป็นประจำทุกวันที่ครูโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม
H บวกหรือกรดที่แตกกองลงไป 2-3 เข้าใจไหม
จะพร่ำสอนเด็กนักเรียนให้ได้รับความรู้ความสามารถ
เพื่อให้เราหาจำนวนโมล
นำไปปรับใช้ในชีวิตการเรียนในชีวิตประจำวันโดยครูหวังเพียงให้เด็กเติบโตอย่างมีอนาคต
เข้าใจยัง ถึงข้อสอบอะไรเนี่ย แผดแล้วใช่ไหมอ้าวมีข้อสอบโอลิมปิกข้อหนึ่งก่อนที่จะ เกี่ยวกับพอดีครูได้ย้ายมาอยู่โรงเรียนนี้เมื่อปี 32 นะมันยังเป็นค่ายลูกเสือแล้วเป็น shelter เป็นใน อาคารชั่วคราวซึ่งลำบากมากเวลา แดดออกหรือฝนตกทีหนึ่งก็ต้องย้ายนักเรียนจากมุมซ้ายไปอยู่มุมขวาช่วงที่เวลาลมพัดมามันก็เป็นภาพที่สนุกอีกทีหนึ่งกว่า เราจะมีอาคารเรียนที่เป็นตึกนี่ก็ ครูมาอยู่ประมาณ 4-5 ปีเหมือนกันกว่าจะได้สบายอย่างเดี๋ยวนี้ ความข้น H บวกเท่ากับ Ka คูณ Ca ส่วน Cs อ้าว Ka โจทย์ทำไมมาแล้วลูกเอ้ย ให้มาแล้ว ถูกไหม Cs โจทย์ก็ทำไมมาแล้ว ให้เราทำไมขึ้นมาเองลูกแล้ว
แม้วันนี้จะเป็นการสอนนักเรียนคาบสุดท้ายแต่ครูหลายท่านก็ไม่ได้ทอดทิ้งแต่กลับนำความรู้ที่มีทั้งหมดทุ่มเทให้กับเด็กนักเรียนอย่างเต็มกำลัง
มันไม่ใช่วิชาสังคมที่จะไม่นั่งอ่านวิชาเลขทุกคนยังไง
ครูหลายคนยังไม่อยากทอดทิ้งนักเรียนไปเพราะยังห่วงเสมือนพ่อแม่เป็นห่วงลูก
ไอ้นี่เป็นกรดอะไรลูกเร็ว
ความผูกพันกับโรงเรียนมากว่า 30 ปีทำให้ครูหลายท่านรู้สึกใจหายเมื่อการลาจากบ้านแห่งที่สองมาถึง
ก็ใจหายนะคะตอนแรก แต่ก็เตรียมใจไว้นานแล้วนะว่าระบบชีวิตราชการเป็นอย่างนี้60ก็ต้องไป ค่ะ
แล้วยังเป็นห่วงเด็กๆอยู่
ก็ห่วงนะคะเพราะว่าเด็กสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะสอนยากเพราะขาดความรับผิดชอบ ก็คงเป็นภาระหนักสำหรับครูรุ่นต่อๆไป ค่ะ
คือตอนนี้อยู่ๆวันหนึ่งเราต้องเกษียณรู้สึกใจหายแล้วยัง แล้วความรู้สึกอยากสอนเด็กยังมีอยู่ไหม
ก็มีนะก็มีนะแต่บางทีก็รู้สึกล้านะรู้สึกล้าเพราะว่าเด็ก สมัยนี้สอนยาก สอนยาก กว่าเด็กสมัยก่อน <chuckles>
พูดความรู้สึกกับโรงเรียนแห่งนี้นะครับ ในฐานะที่อยู่มานาน
ค่ะก็ผูกพันนะคะเป็นเหมือนบ้านที่สอง ก็ไปแล้วก็ใจหายแต่ก็ถือหลักว่ามีตัวตายตัวแทนนะคะน้องๆที่มาใหม่ก็มีความตั้งใจดีก็คงจะ ทำหน้าที่ที่ดีต่อไปได้
กิจกรรมแสดงมุทิตาจิตถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และอบอุ่น เพื่อเป็นการให้เกียรติ และร่วมแสดงความรักที่มีต่อกันระหว่างครูนักเรียนและศิษย์เก่า ที่วันนี้ต่างมาร่วมกันด้วยความรักที่มีต่อข้าราชการครูและลูกจ้างประจำโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมทั้ง 11 คน บุคคลกลุ่มนี้เป็นผู้ผ่านประสบการณ์สอนให้คำปรึกษาต่อนักเรียนและศิษย์เก่า พร้อมผลักดันจนลูกศิษย์หลายคนประสบความสำเร็จในชีวิต
ผูกพันกันดีมาก วันนี้เนี่ย แล้วครูก็เป็นคนที่แบบ พูดง่ายว่า เป็นคนอารมณ์ร้อน นะคะนักเรียน
24 ปีพอดีจากปี 32 มาถึงปี 56 ใน 24 ปีสอง ก็มันเหมือนเป็นบ้านนะเหมือนเป็นบ้านเราว่าเราได้ มาอยู่ที่นี่แล้วก็ โดยเฉพาะที่เราภูมิใจมาก ก็คือเป็นโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่จะมอบให้กับคุณครูทุกท่านเลยนะคะ 7 ปีที่ครูอยู่ก็ รู้สึกซาบซึ้งคุณครูเองก็ยัง
และสิ่งที่ครูภูมิใจมากที่สุดคือครูได้เป็นครูโรงเรียนนวมินทร์ และมีลูกศิษย์ ที่เป็นใหญ่เป็นโตได้หลายคน แล้วครูก็ดีใจที่ว่าบางคนเนี่ยแม้ไม่อยากเรียนแล้วเนี่ย ครูก็พยายามตามมาเรียน จนกระทั่งเขาได้มีอนาคตที่ดีคืออยู่แบบแม่กับลูกอะ ไม่ส่งงานก็นั่งเขาทำแม้กระทั่งบางครั้งเขาไม่มีสมุดเนี้ย เราก็ไปซื้อสมุดสหกรณ์มาเป็นโหลเลยนะเพื่อเตรียมมาให้เขาทำ อันนี้คือหมายถึงว่า เราเนี่ยสนใจเขาเหมือนเขาเนี่ยเป็นลูกเราคนหนึ่ง นี่เด็กก็ภูมิใจที่ว่าแม่ไม่ต้องจบไม่ได้เหรอแม่ไม่ไปไม่ได้เหรอ เนี่ยทุกวันนี้ก็ถามอย่างเงี้ยแม่ยังไม่แก่เลยไม่ไปไม่ได้เหรออะไรบอก คือยังไม่อยากให้เด็กถาม เพราะถามพอพูดถึงจุดนี้เนี่ย คุณเริ่มแบบ มันยังไงล่ะมันใจหายอะ มันใจหายจริงนะ ก็ยังสอนเด็กอยากสอนเด็กอยู่อยากคือทุกวันนี้ถ้าถามว่าครูอยากจะจากไหมครูไม่ใช่อยากจากนะ ไม่อยากจากเข้าไปเพราะคุณนึกเชื่อแน่ว่า 100% ว่าไม่มีใครทำอย่างเรา อยู่กับเขามันไม่มี งั้นเด็กก็คงไม่เรียกว่าแม่ เป็นทั้งแม่ทั้งพ่อดูแลเขาทุกอย่าง
ให้เจริญงอกงามดังชื่อ
ผมแน่นอนครับ ก็ ถ้าไม่มีอาจารย์ในวันนั้นก็ไม่มีผมในวันนี้ วันนี้นะครับผมประสบความสำเร็จได้ก็คือมันมีแรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างที่บอกว่ามันอยู่ห้อง6/5เนาะคือในมุมมองของอาจารย์เนี่ยก็จะมองว่าเป็นเด็กที่ ไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะครับ เกเรแต่ผมอยากจะบอกอาจารย์ว่า จากประโยคของอาจารย์ในวันนั้นที่ พวกผมเนี่ยได้รับ ข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่อาจารย์ได้เตือนพวกเราเนี่ย คือมันเป็นแรงผลักดันจริง ๆ ที่ทำให้ผมเนี่ย ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้น ให้เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนนะครับ ให้เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวแล้วก็สังคมนะครับ ผมเองเนี่ยก็ จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่โชคดีที่ได้มีโอกาสที่ได้เรียนที่โรงเรียนนี้นะครับ หลาย ๆ คนเนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่จะได้สัมผัสนะครับ ก็อย่างนี้ครับในส่วนของ ผมเองเนี่ย คืออยากจะบอกว่าดีใจมากครับที่วันนี้เนี่ย ผมได้ประสบความสำเร็จกับ การใช้ชีวิตนะครับ ทั้งการงานทั้ง ครอบครัวแล้วก็ทั้งสังคมอื่นๆ เราก็ ถือว่าวันนี้เนี่ยผมนำความภาคภูมิใจของนวมินทร์นะครับ ติดตัวมาด้วย
วันนี้แม้จะเป็นการอำลาครูมืออาชีพ แต่ก็มีสายเลือดนวมินทร์เข้ามาทดแทน อย่างนายปรเมศบานเพียรครูสอนฟิสิกส์ อดีตศิษย์เก่าลูกนวมินทร์ย้อนกลับเข้ามาสานต่อและผลักดันนักเรียนรุ่นต่อไป
ก็การที่เมื่อก่อนเราเป็นนักเรียนนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็ได้กลับมาทำหน้าที่เป็นครูนะครับ ร่วมสอนกับอาจารย์ที่เคยสอนเรามานะครับ มันก็ทำให้เราแบบ ได้เข้าใจความรู้สึกนะครับ ว่าแต่ละท่านเนี่ยรู้สึกยังไงกับนักเรียนนะครับ เราเข้าใจถึงความรักที่ครูอาจารย์ทุกท่านมีมอบให้ เราตอนสมัยเราเป็นเด็กนะครับ แล้วก็มาวันนี้ เราก็มีความรัก ในลูกศิษย์นะครับเราก็อยากจะให้พวกเขาเนี่ยได้ ทำตามความใฝ่ฝันของเขานะครับก็อาจารย์สมเจตนะครับเป็นอาจารย์ที่ ใส่ใจนักเรียนทุกคนเลยนะครับสมัยผมเป็นนักเรียนอาจารย์เขาก็ใส่ใจนะจะพยายามจ้ำจี้จ้ำไชตรงไหนที่เรา ไม่ได้ตรงไหนที่เราบกพร่อง อาจารย์ก็พยายามที่จะ สั่งสอนนะครับให้คำชี้แนะต่างๆนานานะครับ จน เราสามารถที่จะเข้าใจในจุดนั้นนะฮะแล้วก็ตลอดเวลาท่านก็จะอบรมให้เป็น ทำตัวให้เป็นคนดีตลอดเวลาท่านก็จะสอดแทรกมาตลอดนะครับ ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็รักอาจารย์สมเจตมาก
วันนี้ครูหลายคนมองว่าแม้จะอายุครบวัยเกษียณราชการ แต่พวกเขายังมีแรงเหลือพอที่จะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับลูกศิษย์และยังไม่อยากเดินจากบ้านหลังนี้ แต่อย่างไรก็ตามด้วยกฎเกณฑ์ของข้าราชการครูจึงจำใจต้องปฏิบัติตาม แต่คณะครูยังคงรอคอยให้คำปรึกษาทุกเรื่องหากนักเรียนและลูกศิษย์ต้องการ เดชชาติจุติกิจเดชาถ่ายภาพ อนนทวัฒน์บุตรอินทีมข่าวเคซีนิวรายงาน